ดูข่าวสาร การแถลงข่าว ของสส คนหนึ่งที่ย้ายพรรค อ้างเหตุผล ยกแม่น้ำทั้งห้า การเป็นผู้แทนราษฎรนั้นเกิดจากตนเองไม่ใช่เกิดเพราะพรรค อะไรทำนองนั้น ผมฟังแล้วก็เศร้าใจนะครับณวันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การเมืองบ้านเราไม่ได้พัฒนาไปถึงไหนเลย เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ตอนนั้นผมจบจากธรรมศาสตร์ใหม่ๆเห็นการขายตัวย้ายพรรค สมัยก่อนเทคโนโลยีมือถืออะไรทำนองนี้ยังไม่มีครับ เขาทำยังไง ในการประจานคนที่ขายตัว ขายตัวขายอุดมการณ์ เขาเอาสุนัขครับเอาหมานี่แหละมาเขียนชื่อบนหนังหมา น่าสงสารหมานะครับ โกนผมโกนโกนขนหมาน่ะ เขียนชื่อ แล้วก็ปล่อย สุนัขหรือหมานั้นเข้าไปในสภา เป็นที่อับอายขายหน้าเป็นอย่างยิ่งครับ ตั้งปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฟังข่าวแล้วอับอายขายหน้า เห็นใจ พรรคการเมืองที่ก่อร่างสร้างตัวสร้างเขามานะครับ แต่ใจคนครับที่อยู่ได้ ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยาก นั่นเป็นเหตุผลเพื่อจะผลักตนเองไปอยู่ในที่ที่มีความสุขกว่า ผมไม่อยากเห็นการเมืองอย่างนี้นะครับ อยากให้สู้กันจบกระดานก็จบไป ปีสองห้าหกแปดอีกสองปีก็ให้จบแล้วไปเลือกตั้งกันมาใหม่ จะย้ายไม่ย้ายก็เป็นการเลือกตั้งครั้งหน้า พี่น้องประชาชนจะมีความรู้สึกที่ดีต่อนักการเมืองหรือพรรคการเมือง เห็นพี่น้องประชาชนไหมครับ เขามาฟังการแถลงข่าวเขาโต้เลย แหมเขาโต้สสคนนั้นเสียเสียหมาเลยครับ ความเป็นจริงเราบอกเสียหมาเนี่ยหมาไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับแต่คนเรามักจะไปเปรียบเทียบสิ่งเหล่านี้กับเขา ผม เอาความรู้สึกของผมนะครับผมเสียดายการเมืองปีสองห้าหกแปด ทำไม นักการเมืองสสเราถึงมีพฤติกรรม ย้ายพรรค แล้วก็เห็นเงินตาใหญ่โตกว่าเกียรติยศชื่อเสียงในฐานะผู้แทนราษฎร เคารพพี่น้องประชาชนที่เลือกตั้งมาหรือเปล่า อันนั้นเป็นการตัดสินของพี่น้องในอนาคตอย่างแน่นอนครับ ผู้รักษาที่แท้จริงคือพี่น้องประชาชน ขอให้ทุกคนคิดดีๆนะครับ ทุกคนอยู่ในข่าวสารทุกคนพี่น้องประชาชนติดตามการทำงานของนักการเมืองทุกคนนะครับ ผมฟังแล้วไม่สบายใจจริงๆครับ